สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้มาพบกับมิ้นอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะที่เรายืนอยู่นะคะ จะเป็นไททันนะคะ double cab สี่ประตูนั่นเองนะคะ ปกติก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากับเอ่อ single cab เนาะวันนี้เราจะมารีวิวนะคะ ในส่วนของตัว double cab ที่เรายืนอยู่นะคะ เป็นเกียร์ manual เนาะเกียร์ธรรมดานะคะสองสีที่จอดอยู่เป็นสีที่ขายดีมากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะก็ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ สีดำก็ให้ความอารมณ์แตกต่างนิดนึงดุดันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันว่าตัวนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาเนาะราคาจะอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เป็นตัว สี่ ประตูนะคะ ยกสูง อ่ะฮะ เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้ากันก่อนนะคะ ข้างหน้าของเราเนี่ยตัวนี้นะคะจะเป็นไฟหน้านะคะแบบ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็จะมีไฟ daytime ตรงนี้นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี เหมือนกัน เรามากันต่อที่ในเรื่องของตัวกระจังหน้า กระจังหน้าตัวนี้นะคะ จะเป็นสีเงินแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นรถนะคะ สีอะไร กระจังหน้าจะเป็นสีแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัดด้วยตัวโครเมียมแบบนี้เหมือนเดิมนะคะ หน้าตาคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของตัว Mitsubishi นะคะ โอเค แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของล้อนะคะ ล้อตัวนี้นะคะจะเป็นล้ออัลลอยนะคะ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองนะคะ มาหน้าตาแบบนี้เลยจากโรงงานแต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็จะเน้นแบบเดิมๆ หรือว่าบางคนถ้าเน้นแต่งนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนล้อหรือว่าเออส่งลายที่อยากได้นะคะ มาให้เราดูได้เลยนะคะ โอเค ส่วนตัวกระจกมองข้างตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เหมือนกัน อ่า ต่อมานะคะ ก็จะเป็นบันไดข้างนะคะ บันไดข้างจะเป็นสีนี้ ไม่ว่ารถจะเป็นสีอะไรนะคะ บันไดข้างจะเป็นสีนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีเงิน และตรงนี้จะเป็นสีดำอ่ะฮะ โอเค ตัวนี้นะคะจะเป็นกุญแจแบบ ไขปกตินะ ไม่ใช่แบบเออกุญแจอัจฉริยะนะคะ ก็เป็นไขสตาร์ทเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ด้านในนะคะ ก็จะยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะคะอ่าแล้วก็จะยังไม่ได้มีระบบอะไรมากมายนะคะ ตัวนี้อ่าโอเค แล้วก็ส่วนตัวนี้นะคะ สามารถ touch screen ได้นะคะ แล้วก็เอ่อดูในส่วนของตัวที่เป็นฟังเพลงรับสายวางสายเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ตัวนี้แล้วก็เป็น Air Auto เหมือนเดิมนะคะอ่าต่อมาด้านหลังมีอะไรบ้าง ด้านหลังก็จะมี จุดชาร์จนะคะ ยู เอส บี ให้นะคะ สอง จุดเลยแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็สามารถชาร์จแบตได้คนที่นั่งอยู่ด้านหลัง สอง คันนี้ไม่ได้เน้นแต่งอะไรมากนะคะ เป็นรถที่เตรียมส่งมอบ แล้วก็ตัวนี้เรายังไม่ได้ติดกระบะ liner ให้ลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราจะติดกระบะ liner ให้นั่นเองอ่ะต่อมานะคะก็จะเป็นไฟ L ไฟท้ายนะคะแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้ก็สวยมากเลยนะคะดุดันอ่ะ กันชนก็จะเป็นสีนี้เลยนะคะ ไม่ว่ารถจะเป็นสีอะไร กันชนก็จะยังเป็นสีนี้นะคะ สีเงินนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมเหมือนเดิมนะคะ มีกล้องมองภาพให้ด้วยนะคะ ด้านหลังตัวนี้นะคะ สวยงามนี่ก็เป็นไฟเบรกนะคะ ซ่อนไว้อยู่อ่าโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปติดกระบะ liner ให้ลูกค้ากันอ่ะโอเค ต่อมาอ่ะเนี่ย อันนี้ก็เป็นสีดำนะคะ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะคะ บันไดข้างสีเดียวกันหมดเลยนะคะ ภายในดีไซน์ภายในก็ยังเหมือนกันนะคะ เป็นเบาะผ้าตัวนี้นะคะ เหมือนกันหมดเลยอ่ะ คันนี้ก็ ติดกระบะ liner แล้วนะคะ เดี๋ยวคันนู้นจะติดกระบะ liner พรุ่งนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกระบะ liner กันว่า ติดแล้วหน้าตาจะเป็นแบบไหนก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ ติดตั้งให้จากโชว์รูมเลยอ่ะโอเค ซึ่งตอนนี้นะคะโปรโมชั่นของตัวกระบะเนี่ยมันโปรมันคล้ายๆกันหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวดอกเบี้ยนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ หรือว่าใครสนใจนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะมีโปรโมชั่นสูงสุดเลยนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบสี่ งวดก็คือ เจ็ด ปีนั่นเองนะคะ แพ็กเกจตัวนี้นะคะสำหรับคนที่เคยใช้ Mitsubishi หรือว่าเป็นข้าราชการอยู่นั่นเองนะคะ ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามกันได้ ใครที่สนใจตัว double cab ตัวนี้นะคะ ก็จะมีทั้งเกียร์ออโต้เกียร์ manual นะคะ ตัวเตี้ยก็มีเหมือนกัน ตัวนี้ที่เรายืนอยู่ก็จะเป็นตัวยกสูงอะเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเรื่อยๆนะคะ ในส่วนของตัวกระบะนะคะ ตอนนี้ขายมันมากๆเลยกระบะนะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ ก็เดี๋ยวใครสนใจรายละเอียดยังไงก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ก็ตามลิงก์นี้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าว่าจะรีวิวรุ่นอะไร บ๊ายบาย